ทำการถ่ายน้ำมันเครื่องรถ ดัมซิ่งดินด่วนครับรถพี่วุฒิครับผมตอนนี้ก็ ถ่ายออกมาแล้วครับ ตอนนี้น้ำมันเยอะมาก นะน็อตก็ใช้ไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วย เบอร์15นะครับ ถ้าเป็นรถยุโรป รถตระกูลยุโรปนะครับตระกูลยุโรปตระกูลอเมริกาเนี่ย พวก รถเบนซ์รถอะไรก็ตามนะครับ น็อตเขาจะมาเบอร์เป็นส่วนมากแล้วจะเป็นเบอร์คี่นะ เบอร์คี่แต่ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเราส่วนมากก็จะเป็นเบอร์คู่นะครับก็จะเป็นเบอร์14 15ไอ้14 12 10 22 24นะครับแล้วก็จะมี21 17 19นะครับปะปนกันไป นะครับเบอร์8อย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นรถยุโรปอย่างเงี้ยน็อตเขาก็จะเป็น13 15นะครับเบอร์7นะครับอย่างเงี้ย เบอร์6ก็มีนะครับ มันหลักๆแล้วเขาจะเป็นเบอร์คี่นะครับเอาง่ายๆว่าหลักๆเขาจะเป็นเบอร์คี่ รถญี่ปุ่นที่เราใช้ทั่วไปในบ้านเราก็จะเป็นเบอร์คู่เนาะ นี่ครับเราก็ให้ดูตัวไหนที่เรายังไม่ได้ต่อเข้าไปเราก็อุดไว้เราเอา หาอะไรมาปิดไว้เพื่อกัน ไม่ได้ว่ากันฝุ่นนะกันพวกแมลงกันพวก แมงมุมอะไรเงี้ยมันเข้าไป นะครับ เวลาเรามาประกอบเราก็เอาออกนะครับพวกนี้นะครับที่เราอุดช่องอินเตอร์ช่องเทอร์โบไว้เห็นไหมครับที่อุดไว้ข้างบนนู่นอุดก็อุดไว้แทบจะทุกรูนะครับตรงไหนที่มีรูเราก็อุดไว้ ตอนนี้ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องรถพี่วุฒินะครับนี่ ให้ออกให้หมดเลย นะครับเนื่องจากว่ามันมีสิ่งสกปรก นะครับพวก เศษ ของสายพานที่มันหล่นลงไปใต้แท้งเครื่องนะ พอเรา รื้อถอดปุ๊บมันก็จะออก ตรงนั้นเลยนะครับ ก็ต้องใช้ลมเป่าด้วยนะครับผม ก็จะถอดอะไหล่เก็บไว้ครับ ตัวไหนที่เราจะต้องได้ใช้นะครับก็คือ จะมีเข็มขัดรัดท่อนะครับ ก็ถอดเก็บไว้ นะครับผม ตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย เจ็บ ถอดเรียบร้อยแล้วครับนี่ฮะเราก็ถอดส่วนพวกนี้เราก็เอาไปโยน ใส่ท้ายรถไว้ เพื่อคืนซาก นะครับ ตอนนี้ผมหา สายพาน นะครับ สายพานของรถพี่วุฒินะครับ ที่จะเอาไปถ่ายเทียบนะครับถ่ายรูปเทียบ กับสายพาน timing ยังหาไม่เจอเลย นะครับผมก็ไม่รู้ว่าตัวผมเองเอาไปวางไว้ไหน หรือมีใครหยิบไปหรือเปล่ายังไม่รู้เดี๋ยวมารอดูกัน นะครับ เดี๋ยวก็จะเจอเองแหละนะครับหลังจากที่เรารื้อทำความสะอาดอะไรเงี้ยเจอแล้วก็เอามาถ่ายเทียบ หายังไงก็หาไม่เจอครับนะตอนนี้นะ มันเยอะเหลือเกินเพราะว่าชิ้นอะไรหลายๆชิ้นก็ยังไม่ได้ เก็บรวบรวมนี่พวกน็อตอยู่นี่ครับน็อตที่ผมถอดไว้ผมจะแยกไว้เป็นกล่องเป็นลังนะของใครของมันผมจะแยกไว้หมดเลย นะครับเวลาเราประกอบเราอะไรมันจะได้ไม่งงไม่สับสนนะครับ เนี่ยพวกน็อตเนี่ยเห็นไหม ที่ใส่ว่าทำไมมีลังใครลังมันนี่ไม่ใช่ว่า เราทำไม่เป็นระเบียบนะ เราต้องการแยกว่าไอ้นี่น็อตหน้าเครื่องนะไอ้นี่น็อต ข้างล่างหรือข้างบนอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็โอ้ยรกเยอะไปหมดส่วนนี้ก็เป็นชิ้นส่วนอะไรที่จะต้องหลังจากที่พี่เก่งใส่สายพานใส่ไอ้นี่เสร็จก็จะเอาพวกนี้ไปประกอบใส่นะครับเดี๋ยวให้ดู นะ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก็ ฝาไอตัวครอบเครื่องบน นะครับ มันก็จะมี ชุดนี้จะเป็น ยางฝาหน้าครับตัวนี้จะเป็นยางฝาหน้า ยางฝาหน้าก้านปัดน้ำฝน นะครับที่เรายังไม่ได้ประกอบกับก็เป็นชุดท่อที่ หลังจากที่ประกอบเครื่องเสร็จก็ต้องเอาท่อนี้ไปใส่นะครับใส่ชุดท่อนี้เข้าไป นะครับแล้วก็จะมีชุดนี่ไส้กระสือก็ผมเรียกไส้กระสือนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร นี่ครับไส้กระสือ ไอ้หนวดปลาหมึกนี่แหละยาวๆย้วยๆนี่ อันนี้ก็จะอยู่ตรงกันชนหน้านะครับก็ต้องรอเอามาประกอบนะครับ ก็ไล่ใส่ทีละอย่างอันนี้การวัดน้ำมันเครื่องนะครับตอนนี้โอ้ มันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ที่ยังไม่ได้ประกอบเข้านะครับ ก็มารอดูกันเอาแล้วกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนแล้วล่ะ นานจัดแต่ก็ยังไงก็ไม่ สุดความสามารถของทีมงานนะครับผมของช่างอยู่แล้ว อ้าว นี่ครับ ตอนนี้ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว นี่ฮะชุดสายพานที่เตรียมไว้นะครับสายพานเตรียมไว้พี่เก่งสายพานหน้าเครื่องสายพาน timing มอเล่ นะครับ แต่สายพานที่ผมจะถ่ายเทียบอ่ะมันไม่ใช่ตัวนี้มันจะเป็นสายพาน timing ที่จะต้องเอามาเทียบแต่ไม่รู้อยู่ไหน หาไม่เจอ นานจัดนะครับ แต่นี่แหละอยู่ที่รถนี่แหละแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ เนี่ยผมก็จะถอดมาเก็บไว้อย่างนี้ครับตัวไหนที่ ลูกค้า ทำการเปลี่ยนจากรถที่เกิดอุบัติเหตุมานะครับเขาไม่เอาผมก็จะถอดมาเก็บไว้อย่างนี้ นะครับ นี่อ่ะอีกชิ้นหนึ่งรอของอยู่ก็คือชิ้นนี้นะครับของพี่วุฒิแต่พวกนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับถามว่าที่ผมยังไม่ใส่เข้าไปเหมือนข้างนู้นเพราะว่าผมต้องรอ เนี่ยครับเสียบสายน้ำครับ มันต้องเอาฝาหน้ามาใส่ก่อนมันถึงจะเสียบสายน้ำได้ผมก็เลยรอ ก็เลยยังไม่ใส่นะครับผมส่วนคิ้วก็อยู่ข้างบนนู่นคิ้ว ข้างบน ประเก็นพี่เก่งถามว่ามีประเก็นมาไหม บอกประเก็นอยู่นี่ครับเดี๋ยวให้ดู นี่คือประเก็นฝาส่วนนี้ก็คือ ฝาเหล็กครอบหน้าเครื่องนะครับ ให้ดู ประเก็นก็อยู่นี่ฝาเหล็กก็อยู่นั่น ตัวนี้มีอะไรมั่งตัวนี้ก็เป็นชุดวาล์วเอาชุดหัวฉีดนะครับนี่ที่ผมเก็บไว้เป็นชุดหัวฉีดนะครับผมนี่อยู่นี่ชุดหัวฉีด ชุดหัวฉีดรถพี่วุฒิผมเก็บไว้อย่างนี้ห่อไว้อย่างดีเลยกลัว ฝุ่นนะครับกลัวฝุ่นกลัวไอ้นี่ก็ห่อไว้นะครับเพื่อที่จะ ไม่เกิดความเสียหายต่อรถนะครับ ก็พยายามทำให้มันดีที่สุดนะครับเดี๋ยวจะทำการ ปิดน้ำมันแล้วนะครับหลังจากที่ เราปล่อยจนมันไม่หยดแล้วเนี่ยมันไม่หยดแล้วนะครับผมก็จะปิดไหนวะรูอยู่ไหนวะหารูไม่เจอ นี่ครับก็ปิด ปกติแล้วหลายคนถามว่าทำไมไม่เอาไปขึ้นลิฟต์ขึ้นห้อยนะครับ ก็ ถ้าเอาไปขึ้นลิฟต์ขึ้นห้อยมันต้องเข็นเข้าเข็นออกไง นะครับเพราะว่าลิฟต์เราใช้ตัวเดียว นะ มันก็เลยทำให้ต้องจอดอยู่ตรงนี้มุดเอาดีกว่านะครับ สะดวกกว่า ขันแน่น ใช้เบอร์15ใส่ถูกบอกว่า15โอเค พอมี14กับ15ไง ที่บอกว่าใส่ถูกใส่ผิดเนี่ย เขาทำมาดีมากนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้ว ผมถาม ช่างนะครับระดับอาจารย์มานะครับเฮียสมชาย นะครับอู่เครื่องผมถามว่าน้ำมันเครื่องของฟอร์ดรุ่นนี้ใช้กี่ลิตรนะครับ แกบอกผมมาว่า7 ลิตรพอดี นะครับผมก็ได้ซื้อมา1แกลลอน7 ลิตรพอดีก็มาดูน้ำมันเครื่องเก่าพี่วุฒิกันนะครับว่า เยอะมากน้อยขนาดไหนอู้เยอะนะ น้ำมันเครื่องเยอะมากเลย มันใช่7 ลิตรไหมเนี่ยพี่น้อง นี่ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า7 ลิตรหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวใส่เข้าไปแล้วก็จะมาเติมดูมาวัดดูแล้วกัน ตอนนี้ก็ถ่ายไว้ให้พี่ๆน้องๆ FC ได้ดูนะ นี่ มาดูกัน7 ลิตรเปล่าวะเนี่ยทำไมมันเยอะจังวะ มันเยอะมากเลยอะไม่รู้7 ลิตรหรือ7 ลิตรครึ่งไม่รู้นะเอา นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ที่อยากจะเห็นความคืบหน้ารถของพี่วุฒิดัมซิ่งดินด่วนนะครับ ผมก็พยายามเต็มที่นะครับทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดแล้ว นะครับ ก็จะรีวิวให้พี่ๆน้องได้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่รอคอยนะครับคนที่เฝ้าดูความสำเร็จของรถคันนี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย ขอให้พี่ๆน้อง FC ทุกท่านมีความสุขแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ